พันครับท่านผู้ชม
จ้ะบางใหญ่สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋านี่แหละอโกนิมาพานสามสีที่มีแต่คนถามหาถามยายพินให้ยายพินหาแต่ว่าไม่เคยเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่ไม่เคยเห็นตัวจริงอันนี้มาจากสวน บางใหญ่จ้ะเดี๋ยวขอขอเผื่อว่ามีใครสนใจเดี๋ยวขอ สวน สวนเบญจรงค์การ์เด้น
เบญจรงค์การ์เด้น
อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีจ้ะ แต่แต่ว่าปัญหายากมากนะ เพราะว่ายายพินก็ตามมานานแต่ไม่รู้ว่าราคามันแรงขนาดนี้จ้ะ
ครับ
จ้ะเชื่อเชื่อเลยต้นเนี้ยเพราะว่า เพราะว่าแฟนคลับตามกันมากเลยนะจ๊ะต้นเนี้ย
เมื่อก่อนราคาหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ
นี่ถ้าเกิดใครซื้อก็คุ้มนะสองหน่อแล้วนะ
ตอน ตอนนี้ราคาห้าพันบาทจับต้องได้ใช่ไหมครับ
สองหน่อ สวนเบญจรงค์จริงนะ
ครับผม
นี่นี่อีกคนหนึ่งดาวถ้าดาวสวยต้องคนนี้สวนเสรีใส่แข็งเนี่ย
นี่นี่มานี่เลย
อันนี้เนี่ย อ๋อนี่จ้ะ นี่นะแฟนคลับยายพินนะ จะเอจะเอ
ครับผม
จะเอวะ
ครับครับ
เดี๋ยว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 ถ่ายตรงนี้ให้เขาดีกว่า
อืมสนใจเบญจรงค์การ์เด้น
นี่นะแฟนคลับยายพินนะเบญจรงค์การ์เด้นส่วนนี้
ครับผม
ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีนะแต่เพียงแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าที่หลังสวนสัตว์นะเขามีไม้แปลกไม้หายากมีเยอะจ้ะคุ้มค่าที่เรามาจ้ะ อันนี้เจ้าของสวนนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยสิ สวนเนี้ยสวนจันเนี่ยขอถามหน่อยมาถามราคาหน่อยเผื่อใครเขาสนใจ
จันประกายดาวใช่ไหม
จันประกายดาวถ้าลพบุรีตั้งสวนนี้เลยจ้ะเสรีสายแข็ง ราคาเห็นไหม
ไม่แพงก็เริ่มตั้งแต่สี่ร้อย
สี่ร้อยนะครับผม
สี่ร้อย สวยจริงทุกต้น สวนเสรีเพจเสรีสายแข็งครับทักเข้าไปเลยจ้ะเขามีขายมีไลฟ์สดประจำจ้ะสวนเนี้ย
อ๋อมีไลฟ์สดด้วยนะครับ
มีไลฟ์สดจ้ะในเพจกลุ่มไหนนะ
อ่าไลฟ์สด ในเพจ
ก็ในกลุ่มกลุ่มทั่วไปกลุ่มเสน่ห์จันทร์มั่งกลุ่ม
นั่นแหละ
ครับผม
บอลกระดาษมั่ง
อันเนี้ยเยอะถือว่าเยอะสุดในลพบุรีป่ะของเราเนาะและน่าจะใหญ่สุดเนาะ นี่จ้ะร้านเนี้ย
ได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เห็นไหม
เราก็รีบทำ
จ้ะไปไปไปรีบทำรีบทำ มามา
กวักมรกตด่างผมว่าผมได้วิวอยู่นะ
ฝักมรกตด่าง เออเนี่ยปะ
ผมได้วิวอยู่นะกวักมรกตด่างเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายขอขอถ่ายโชคร้านนี้หน่อยที่มีแต่ไม้สวยๆจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามากันได้นะ เยอะมาก ถามว่า อันนี้มีเสน่ห์จันทร์
อ๋อเหรอคะอืม
พริกม่วง อันนี้ จันทร์ สวยทุกต้นนะ
มีเป็นสันสิงด้วยนะคะ
จ้ะ ราคาก็ไม่แรงนะโชคก็มีตั้งแต่ต้นเล็กๆยันไอ้นี่เลยจ้ะใหญ่ๆเลย นะโห แล้วขอไปดูบิ๊กบิ๊กบิ๊กบุตรหน่อย ขอไปดูบิ๊กบุตรหน่อย Big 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 สวยจริงใหญ่จริง สวยจริงใหญ่จริงแพงไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยว ห้าหมื่นเดี๋ยวขอเดินอ้อมหน่อยเดี๋ยวไปทำใบเขาหัก แต่เดินอ้อมมาไม่กลัวกลัวเดินชนเขาสมัยก่อนหายใจรถยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็พูดไป
จริงถ้าบุตรนะเขาจะทำเชือกกั้นไว้เลยหายใจยังกลัวโดนเลย
ขออนุญาตรีวิวนะครับ
ได้เลยค่
ครับ
อยู่ที่ห้าหมื่น
ะ ก็จะแบบ ไอ้นี่มากเลยล่ะ
เอ้ยทำไมราคามันลงตอนนี้ลงเยอะเนาะตัวเนี้ยใครมีทุนน่าจับไว้นะ
เสน่ห์ เสน่ห์จันทร์บุษราคำ
บุตรลงจนแบบหน้าเนาะ ลงลง เนี่ยเพื่อนเพื่อนมาเลยนะ
บุษราคำลงเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือห้าหมื่น <laughs> ลงมาเมื่อก่อนเท่าไหร่เมื่อก่อนเต็มที่เป็นแสนสองแสน
อันนี้คือลงแล้วนะครับ สองแสนนะครับ
จริง
อืม
ผมบอกไว้ห้าแต่ว่า
ห้าต้นได้เงินล้านเลยนะครับเมื่อก่อนนี้นะ
เห็นไหมดูนะ เฮ้ยต้นเดียวก็เป็นล้านแทงแทงหน่อขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้เงินละ
ต้นเดียวก็เป็นล้าน อ๋อ อืม
สวนอยู่ไหนเนี่ย สวนสิงห์บุรีอันนี้หกพันห้านะบุตรใหญ่ๆเนี่ยนะ
สวนลุงเลี้ยง
สวนลุงเลี้ยงลุงเลี้ยงประกายดาวเยอะที่สุดสิงห์บุรี
พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงแห่งเมืองสิงห์บุรี
โอ้รู้จักแต่ชื่อไม่รู้จักตัวถ้าเราลุงเลี้ยงอะรู้จักใคร
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเนี่ยพ่อเลี้ยงแห่งเมืองสิงห์บุรี
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ ขอขอให้ยืนใกล้ๆนะหนูขอโชว์หน่อยนะ หนูขอขอขอโชว์ ขอ เดี๋ยวให้หรอ นี่นั่งต่ำๆได้ไหมหนูได้ไปลงปกคลิปจริงต่ำๆหน่อยไหมมันมันเห็นแต่มันเห็นแต่คนแล้วมันไม่เห็นไม้ นี่แหละลุงเลี้ยงสิงห์บุรีอ่ะที่มีประกายดาวเยอะที่สุดขอบคุณนะจ๊ะตัวตึงสิงห์บุรี
ตัวตึง ตัวตึงสิงห์บุรีเลยอ่ะตัวเนี้ย
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ตัวตึง
มือหนึ่งเนาะ
ตัว
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งสิงห์บุรีเลย
ถ้าอย่างเออ่ะมันเอมันมีหลายอย่างแต่อันเนี้ย
อ๋อแต่อันนี้เขาจะเล่น
แต่อันนี้เลย
โดยเฉพาะเลยใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงบุตรสลาคามจันประกายดาวสิงห์บุรีต้องลุงเลี้ยงจ้ะ
อันนี้อันนี้ตัวตึงแต่อันนี้ไม่ตึงแล้วนะ
ของจริงตัวจริง ไม่ตึงละ
ของขายของฝากก็มี
<laughs> ปีที่แล้วรวยกี่สิบล้าน
โอ้
ไม่รวยเอกว่าไป
ขายได้เทียกี่หมื่น
นี่ไงบุตรสลาค่ะไอเนี่ย เห็นไหม
ไหนครับ
โชคเก้าชั้นเนี่ย
อ๋อโชคชั้น
จ้ะ
ต้นหนึ่งต้นสามร้อยแปดสิบ
ถึงต้นสามร้อยแปดสิบอีนี้ไอ้นี่ไงทับทิมสยามมันสวยจริงเนาะไป
เขาเขา ทับทิมสยาม
เดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วเนาะ
ครับผม
ขอโทษนะจ๊ะขอถ่ายหน่อยจ้ะ มีแต่ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยกล้วยเพียบเลยอัน
แม่ค้าก็สวย
แม่ค้าก็สวยอีต้นนี้เขาก็หากันที่สีสำริดอะ ชื่ออะไรไม่รู้อะ ทองสำริด
ทองสำริดอ๋อ
จ้ะถ้าอันต้นนี้คนก็ก็หากันอยู่มีแฟนคลับให้หาอยู่
อืม
แต่ว่าไม่ได้เอาไปแพงไหม
สองลิตรนะ
จ้ะ
ถ้ากระถางใหญ่นะสองร้อยเองค่ะ
สองร้อย ก็น่าปลูกอยู่นะ
มีลูกด้วยนะไหมมีหน่อ
มีลูกเดี๋ยวน่าไปแยกอยู่
เอาไปเลยร้อยเดียวค่ะ
นั่นแหละ
อืมต้นเล็กร้อยเดียว
ถึงก็เป็นไม้ไอ้นี่ไง
เป็นลิ้นมังกรแคระเลยนะ
อ๋อ มีไม้หายากไม้แปลกเยอะอยู่เนาะจริงนะเนี่ย
มะลิ้นมังกรแคระ
นั่นน่ะใบพายอะค่ะนั่นน่ะ ที่ก้านยาวๆขึ้นมานะคะ
นั่นน่ะเหรอครับ
นี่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 
อันนี้เหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ เห็นไหม
อ๋อ
เออไม้หายากก็มีเยอะ
อันนี้มังกรเหรอครับเนี่ย
เป็นลิ้นมังกรค่ะ
เล่มกรใช่
ผมเคยเห็นที่บ้านก้านเหลืองๆ
อ่า เนาะ
ไอ้ไอ้เขียวๆเหลืองครับ
มีแต่ของสวยๆเนาะป่าป่าป่าเดินกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดินมาดูร้านนี้ก่อนร้านนี้ต้องมาต้องแวะดูตลอด
ครับ
ไม้แย่
ร้านที่
ๆเดินมาดูเรื่อยๆสับปะรดสีก็เยอะเนี่ยเนาะ
อ่าผม
เออ
ตอนที่ไปนู่นนะเมืองนนท์เคยเคยได้อยู่
สับ เออสับปะรดสีก็เยอะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ มาทีไรต้องแวะทุกทีร้านนี้มีแต่ไม้สวยๆบุตรต้นนั้นไปแล้ว สวยเยอะสวยน่ามานะอันนี้โชคเยอะมากเลย โชคก็ชั้นเล็กๆ ไม้เล็กๆเล็กๆเล็กๆวันนี้บุตรลาคำที่ปั่นเนื้อเยื่อไม่มา ยายพินว่าจะมาดูสักต้นสองต้น อันนี้โชคเก้าชั้นมีแต่ลายสวยๆนะ อันนี้มันคืออะไรเลขสองอะ
เลขสองเทิงสองจ้ะ
เทิงมันชื่อเทิง
นี่ไงเทิงอ่ะ
อ๋อเจ้าของร้านเราก็นึกว่าชื่อพันเทิงเคยเห็นแต่ทับทิมสยามเทิงสอง
เชิญจ้า
มาเลยจ้ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแพงไหม
ไม่แพงเนี่ยเขาเคยซื้อประจำขายหมดแล้วมั้ง
อืม เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ
ขายเก่งวันเนี้ยเสื้อแดงอ่ะ
มีแต่สวยๆเทิงเทิงแต่ว่า
อ๋อมาตลาดนัดได้อะไรเปล่า
ต้น ต้นแม่
ส่ง ร้อยห้าสิบ
เทิงสองส่งอยู่ห้าร้อย ก็ดูแม่พันธุ์นะเดี๋ยวพาไปดูแม่พันธุ์ก่อนนะ
โอ้แม่พันธุ์อยู่บ้านเนี่ย
เหรอ ขนาดไม่ใช่แม่พันธุ์ยังมีแต่สวยๆ
โอเคไปแล้ว
ต้นละสองร้อยไอ้ต้นละห้าร้อยดูฝัก ขอดูก่อนนะ มีแต่สวยๆจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอดูนี่แป๊บหนึ่ง
เนี่ยยายพินลูกชาวนาไงรู้จักเขาไหมมรดกโลกใบแหลม
อ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อนในนี้ขอถ่ายหน่อยนะ
นั่นคือใบกลมใช่ไหมครับ
อืม
ใบกลมอันนี้จะขาวอันนี้ใบแหลม
อ๋อ อันใบกลมนี่เบอร์สองใบแหลมเบอร์หนึ่งใช่ไหม มันมีสองเบอร์
มันก่อนก่อนนี่ก่อนนี่มันมีเยอะมี
เหรอ มรดกเยอะ
มรดกโลก
เป็นสิบยี่สิบชนิด
เอาอันนี้เดี๋ยวยายพินทำคลิปก่อนนะอันนี้คือมรดกโลกไม่ใช่โพนำเงินเนาะโพนำเงินมันอีกทรงหนึ่ง
พอนำเงินจะครับครับครับ
นี่คือมรดกโลกนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่
นี่ใบแหลมก็สวยมากนะครับ